ล่ะ
เอา โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนุชฟอร์ไลฟ์วันนี้เราพาท่านผู้ชมรายการที่ติดตามผม นะฮะใน YouTube สมบัตินุชฟอร์ไลฟ์วันนี้เรามาที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะเรามาทำอะไรกัน อันนี้เรามาตามงานนะตามงานนะตามงานที่เราได้ present งาน สังเกตเห็นนะถ้าใครได้ชม YouTube มันจะมี วิธีการขั้นตอนวิธีการทำงานของผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นเดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นอ่ะลุงชื่ออะไร
บุญฉลองพิมพ์ทอง
ลุงบุญฉลองพินทองนะ
ครับ
พินทองพินทองได้เป็นลูกค้าของสกตใช่ไหม ลูกค้าสกตเนี่ย
ครับครับ
ใบใบจองดีไหม
ใบใบจอง
ดีไหม
ดีครับ
ให้เงิน มาใช้เกี่ยวกับ การ ทำเกษตรเนาะ ต้องขอขอบคุณด้วยเนาะสกตสกตจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นลูกของธกสจังหวัดนะเขาก็นำปัจจัยการผลิต มา ให้เกษตรกรใช้ แล้วก็ ผมเป็นส่วนหนึ่งนะในการที่จะมาส่งเสริม อันนี้คุณลุงฉลองคุณลุงฉลองเนี่ย ใช้ ตอนนี้ทำเกษตรอะไรทำเกี่ยวกับทำนานะทำนากี่ไร่
ทำนา ทำ ทำนาอย่างเดียวแปดไร่
แปดไร่
ครับ
ก่อนก่อนนี้แปดไร่ได้ประมาณกี่กี่ตัน
ก็ ไร่ละตันผ่านทุกปีอ่ะ
ไร่ละตันผ่านทุกปีนะ
ครับ
แล้วต้นทุนที่ใช้ตอนนี้ปุ๋ยเป็นไงบ้าง
ปีนี้รู้สึกหนักปุ๋ย
หนักปุ๋ย
<laughs> หนักกว่าหิน
<laughs> เลิกอีกอีก
<laughs>
เอางี้ นึกยังไงอะทำทำไมถึงตัดสินใจในการมาใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ย
คือทาง เอาไงเอาทาง
สกตสกตสกต
หัว สกตหรือเอาธกส
นั่นแหละธกสนั่นแหละธกส
ธกสเขาแนะนำให้ซื้อ ไปลองดูอยากลอง
อยากลองนะ
อ่าอยากลอง
อยากลองเห็นผล ยังไง
ถ้า ถ้าได้ผลยังไง ก็จะ
บอก ได้ครับ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ครับเพราะว่าทางสกตเนี่ยเขาปล่อยเป็นปัจจัยการผลิตแล้วก็ทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับเกษตรปลอดสาร อันเนี้ยเป็นเกษตรปลอดสาร นะครับแล้วก็ สนใจที่จะ ใช้สินค้าถูกไหม
ครับ
วันนั้นมานำเสนอโอเคตัดสินใจเลยไหม
ครับ
ดูว่าดูแล้วว่าเอายังไงลดต้นทุนแน่
ดูแล้วว่า ลดต้นทุนแน่
เพิ่มผลผลิต
ก็ยังไม่รู้เลย
ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรียน้ำอยู่ตรงไหนยูเรียน้ำที่ว่าทำให้ต้นเขียวอันไหน อันไหนที่แนะนำไป จำได้ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงนี่ สี่หกศูนย์ศูนย์ที่คุณพ่อต้องการที่จะให้ต้นข้าวเขียวแต่กออันนี้ และตัวป้องกันเชื้อรา อันนี้ เนี่ยตัวป้องกันเชื้อราทำข้าวเล็กใช้อันนี้ก่อน เข้าใจไหมข้าวเล็กสลับกันตัวกำจัดเชื้อรากับแบคทีเรียอันนี้
ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกัน
อ่าอันนี้ตัวป้องกันกับกำจัดเชื้อราตัวเนี้ยชุดเนี้ยนะ และตัวเนี้ยข้าวใหญ่ แต่งตัวจะออกรวง ใช้อันนี้ ผสม ผสมเลย อันนี้ข้าวเล็กนี่ข้าวใหญ่ผสมกัน อันนี้ข้าวเล็กก่อนนะพ่อข้าวเล็กก่อน เวลาข้าวมันจะออกรวงแต่งตัวกลมแล้วอะ คอยผสมอันนี้ แค่นั้นเองแล้วก็ผสมกับสารจับใบ นะครับสารจับใบ นะอันนี้มันมีสารจับใบอยู่ในนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องไปซื้อ
ไม่